ที่ข่าวสารงานบุญในโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยนะครับ ห้าพัน วัด ซึ่งก็จะมีที่วัดเขาหัวนาจังหวัดนครนายก สำนักสงฆ์จันทรัตนาราม จังหวัดยะลา และที่วัดโบสถ์จังหวัดสมุทรสงคราม บรรยากาศความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันได้เลยครับ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นที่วัดเขาหัวนา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย น้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบแปด ปีหลวงพ่อธรรมชโย ภายในงานก็มีสาธุชนในพื้นที่มาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมากครับ โดยพระครูพิพัฒน์บุญญเขตท่านประธานสงฆ์กัลยาณมิตรระพีพรเตชะวรินทร์เลิศนะครับ เป็นประธานกฐินในปีนี้ ทางด้านกัลยาณมิตรนฤพลเตชะวัฒนวรรณา และกัลยาณมิตรเมมหาดำรงกุล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยจะเห็นได้นะครับว่าบรรยากาศของการทอดกฐินในครั้งนี้พุทธศาสนิกชนก็ต่างร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นการสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ถือเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีนะครับให้เกิดขึ้นในภาพของพุทธบริษัทนะครับที่ได้พร้อมใจกันในการสืบสานอารยประเพณีอันงดงามนี้ครับ ไปต่อกันที่ภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทยกันบ้างนะครับ ก็คือสำนักสงฆ์จันทรัตนาราม ตำบลยะรม อำเภอเบตง จังหวัดยะลาครับ ก็ได้มีพิธีทอดกฐินเช่นเดียวกัน โดยในการนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนำโดยกัลยาณมิตรธรรมพร ประมวลโกศลยุทธ และคณะกัลยาณมิตรชุมชนสันติสุขเบตง ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐิน ในโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัดมาร่วมถวายด้วย โดยได้รับความเมตตาจากพระประหลัดสุชาติกิติพันโท ประธานสำนักสงฆ์จันทรัตนารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายเอกยังอภัยณสงขลา ในอำเภอเบตง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี ทางด้านกัลยาณมิตรปวรรัตน์สมพิษ ผู้แทนกัลยาณมิตรชุมชนสันติสุขเบตง นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาไทย ภายในงานนะครับก็มีทั้งชาวไทยพุทธเชื้อสายจีน ชาวตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับ แล้วก็ชาวเหนือ พร้อมทั้งเด็กและเยาวชนในอำเภอเบตง มาพร้อมใจกันทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ ซึ่งการทอดกฐินนอกจากจะเป็นการสืบสานและรักษาอารยประเพณีที่งดงามแล้วครับ ยังเป็นการสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่ชาวพุทธของเราด้วย อนุโมทนาบุญนะครับ มาต่อกันที่สมุทรสงครามกันบ้างนะครับ ที่วัดโบสถ์ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม จัดกิจกรรมงานบุญเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมเช่นเดียวกัน ในพิธีทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้นะครับ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้มีผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน คือกัลยาณมิตรสุทธิวุฒิสิริกัน และกัลยาณมิตรธีรพรรัติวัฒน์ ซึ่งตลอดพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความปลาบปลื้มปีติใจ ทุกท่านได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนา ชาวบ้านในพื้นที่ก็ต่างมีความปลื้มใจนะครับ ที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมนำกฐินมาร่วมถวายในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับ